ทักทายสวัสดียามเช้าครับ หาอยู่หากินอีกแล้ว คลิปหาอยู่หากิน หาตัดหน่อไม้ครับ ในสวนหน่อไม้ สวนไผ่กิมซุง มา นี่เจอแล้วหนึ่งหน่อ โอ้ย มันมาลักยาวแต่ยามเหิงบุนี่ <laughs> ว่ากันไปนะครับ นี่ก็ฝนตกแน่ บ่ได้เบิ่งแน่ เพิ่นแทงหน่อไว้ก็สิยาวเร็ว นี่บ่เนาะ <laughs> พอได้บ่เนาะ ไปเผาห่อหมกครับ เฮ็ดห่อหมกหน่อไม้แซ่บๆ อันนี้กำลังแทง นี่ครับ กำลังแทงตาหน่อ บ่ตกมาก็ไปอีกแล้วครับ บางหันพุ้นออกมา มันยุบไปหลายครับ เพราะว่าฝนเพิ่นบ่ตกมาช่วงนั้น หน่อเพิ่นก็เลยยุบตายหนึ่งไป อีกไม่กี่วันก็จะได้ตัดครับ ถ้าตกลงมาอีกเนี่ย โอ้ ออกหลายเลยแล้วนะครับ <laughs> นะครับนี่ จักเพิ่นสิตกหรือบ่ตกอยู่ บ่รู้คือกัน ฝนก็ได้